แต่กูอยู่ตรงนี้อะ
มันจะระวี
โดนอะไรยิงไม่รู้หมอบหลบอยู่ตอนนี้เวลาวิ่งขึ้นไป
ผมยังหาวิธีในการยิง grenade launcher ไม่ได้เลยระยะเนี่ย
ใช้สักอย่างใช้ปุ่มอะไรสักอย่างลืมปุ่มแล้วน่ากดตัว F เอ้ยกดตัว G
มันปรับระยะได้พี่แต่เราไม่รู้ไงว่าแบบเราต้องดู
เอ่อ
map เอาอะ
ใช่ต้องดูแบบคำนวณแบบแบบแมปหนึ่งช่องมันเท่าไหร่วะมันไม่ได้บอกด้วยว่าหนึ่งช่องเท่าไหร่
ผมบินแบบ ผมว่าหนึ่งช่องน่าจะสักห้าสิบไม่ก็สามสิบสามเมตรอะ
ไป
อันนี้ช่องเล็กหรือช่องใหญ่
ช่องเล็กอะ
เอาช่องเล็กพี่ อืมหนึ่งช่องใหญ่มีเก้าช่อง
ไอ้เหี้ยมึงฟังเสียง เอ็ม จี เดี๋ยวมันกดรัวขนาดนั้นเลยเหรอวะไอ้เหี้ยปืนมันไม่ overheat บ้างหรือไงวะไอ้เหี้ย
ขีดมาหาตัวหน่อยเดี๋ยว
มันเป็นเสียงเอ็มพี่
เฮ้ยตอนนี้กูอยู่ไหน
กูจะวาง rally point ตรงนี้ ไอ้ที่แม่งระเบิดแม่งลงเต็มมือ
ไอ้เหี้ยใครมัน
ทำไมผมเห็น mortar วะมันเป็น mortar ปะ มันยิงรัวไปอ่ะ มันเป็น mortar ปะ
ไอ้เหี้ยกูเห็นกระสุนพุ่งมาจากข้างหลังเราไอ้เหี้ย mortar หรือ grenadier เนี่ย
เพื่อนอะเพื่อนเพื่อนยิงมาเพื่อนยิงมา
ผมวิ่งไปดู
มามามาแล้ว
เฮ้ยบ้ามันก็ไม่รู้ขนาดนี้หรอกถ้าเป็นแบบ
ผมถึงแล้ว
อาร์ พี จี อ่ะ
เพื่อนยิง grenade มา
ไอ้เหี้ย grenadier กูแม่งยิง
เห็นเห็นรูป
ผมผมว่าไม่ใช่
ยิงผ่าน
grenade นะแม่งมีแม่งมีแสงสีส้มๆด้วย
บ้านกูไปแบบเรื่อยๆเลยไอ้เหี้ย
ไอ้เชี่ยแบบเมื่อกี้เห็นล้อเห็นเห็น เห็นเอ็นล้อแม่งสวน แฮกเหรอวะไอ้เหี้ยเนี่ยมึงดูดิมึงดูมาที่แบบทิศ เอ็น อี อ่ะมึงจะเห็นแบบแสงกระสุนแบบแม่งพุ่งผ่านแบบโคตรบ่อยเลยเห็นปะ
โอ้ยเหี้ยอะไรวะเนี่ย
ผมเห็นมันยิงอยู่อ่ะ มาดิมาดิ
ได้นะมันไม่มีทางขึ้นอันนี้
เออ แฮก
เออแฮกแฮกเจอแฮก ดูดิ
โอ้ เฮ้ย
เฮ้ย
ขนาดนั้นเลยเหรอ
ผมว่ามัน ผมว่าไม่น่าแฮกนะมันน่ามันน่าจะขึ้นบันไดแล้วก็ปีนมานะแถวนี้ไม่บันไดปะ
อาจจะต่อต่อตัวกันได้ต่อตัวขึ้นได้แต่ว่ายังไงกระสุนปืนอ่ะมันแฮกเพราะว่ามันไม่น่าจะโหลดเร็วขนาดนั้นอะ
เนี่ยเนี่ยมาได้นะเนี่ยพี่
เนี่ยเออใช่ใช่ นี่ขึ้นได้แต่ว่า ไอ้เนี้ยกระสุนกระสุนได้ใช้ยิงอ่ะ
ไม่ไม่มันเป็นกระเป๋าปะ
กระเป๋ากระเป๋ามี cooldown กระเป๋าเติมได้แค่ไม่กี่ลูก
นี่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 
ชีวิตหวังเยอะแบบนี้เลยเหรอวะ
โอ้
นี่นี่นี่ ไอ้
ปกติมัน
เฮ้ยเดี๋ยว
แม่งมาเป็นหน่วย
ไม่
มัน
มอท่าเลย
เอดีสี่มันมันใช้มันใช้แล้วหายไปเลยไม่ใช่เหรอวะ
ใช่มันกระเป๋าหนึ่งกระเป๋ามันหยิบหยิบหยิบกระสุนอะมันหยิบกระสุน อาร์ พี จี หยิบได้แค่สองลูก
นี่อ่ะผมอยู่นี่อ่ะ
มันมันจะหยิบมันจะหยิบได้กระเป๋าทีละสองลูกแล้วมันจะหายไป
นี่มันหายไปแล้วเนี่ยพี่ เดี๋ยวมันเดี๋ยวมันก็ spawn ใหม่ว่า
มันจะวาง
rally point ไม่อยู่ตรงนี้เนี่ย
มันฆ่าตัวตายแล้วก็วางใหม่ฆ่าตัวตายแล้ววางใหม่เหรอวะ
อยู่ไหนเนี่ย
โอ้โหเดินอยู่อีกดี ไอ้นี้เป็นลม
เออใช่ใช่มีคนเป็นลมมีคนเป็นลมเป็นลมอยู่กลาง
ไหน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 
คุณคุณดอมาคุณดอ
กลางถนนเลย
ไหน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 เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
อยู่อยู่ตรงถนน อยู่ในแบบอยู่ในแบบ ชุบหน่อยชุบหน่อยหมอไม่ได้
นั่นแหละ เป็นลมเนี่ย
มาแล้ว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 เสนารักษ์มาแล้ว
เสนารัก
เสนารักษ์มาแล้ว ไอ้เหี้ยแม่งตายกลางดงเลยโดนยิงโดนยิง
มันมีศัตรูอ่ะพี่เอ้ยมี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 บ้างมีป่ะ
วิ่ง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 
วิ่ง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 
ตายแล้วใช่ไหม สวยพี่
ไอ้เหี้ย
เปิดเลเซอร์ยังไงวะ
ฮะ
ไม่รู้อ่ะกด Y มั้ง
มีป่ะ
ไอ้อันนั้นมันแบ็คฮอคไอ้เหี้ยกด Y เลเซอร์
ไปเลย ไอ้เหี้ยเอ
ยิงหกตัวเอง
แม่งรอรอแม่งก็สวนกลับมาเรื่อย
มีคนเข้ามาในวัจจาระวี
ๆมีนะแต่แบบมองไม่เห็นอะแบบเข้ามาทางไหนไม่รู้
ไอ้เหี้ยแล้วกระสุนกระสุนเอ็นร้อยไม่ก็ผ่านหัวกูไปเรื่อยๆเลยไอ้เหี้ย ไม่ใช่เอ็นร้อยเอเอทีสี่กระสุนเอทีสี่ไม่ผ่านหัวกูไปเรื่อยๆเลยไอ้เหี้ยก็กำลังวิ่งเข้ามา
ว้า
victory
ว เห็นไหมดูแสงกระสุนดิ
ไอ้เหี้ย
ไปไหน
รัสเซียไปรัสเซียไปรัสเซีย
อ่าได้จัดไป
รัสเซียรัสเซีย
รัสเซียรัสเซีย
เขาจ้าง
ไอ้
เฮีย
เต็ม รัสเซียเต็ม
เต็ม
เอ้ยสแปมสแปมเข้าสแปมเข้าเข้าได้ไหม
เอ้ยเข้ามาเข้ามาสแปมเข้ามาแล้ว
เฮ้ย
ใหญ่
โอ้มีคนเข้าทีมแล้วอะผมผมเลือกอันนี้ละ specialist อะเข้ามาเลย
โอเค
ไหนไหนไหน
มามามารัสเซียกูกูกูอินเดีย
เฮ้ยจะแปล
เออจอย
อินเดีย
อินเดีย Fireteam มา
ใครเป็น leader ใครใครเป็น
Automatic
leader ไม่รู้กู
เฮ้ยขอ Grenadier
Rifleman เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนอ่ะเตรียมกดนะพี่เตรียมก่ดนะพี่เตรียมกดนะ
ไม อะ
อ่ะกด
กด
เออเออ
เออ เออติดซีโฟ
กูเป็น เป็นอะไรนะกูเป็นหมอ
แฮกไปก่อน
เฮ้ย
ดีพอยนะ
กูเป็นหมอ
เอ๊ะหรือว่ากูใช้
เปิด
เอ เค สิบสองดีวะไอ้เหี้ย
เอ เค สิบสองดีกว่าเว้ย
เอเค
มันเปลี่ยนตะขบได้พี่
เฮ้ยแต่แต่ เอเค
เอ
สิบสองไม่รู้ว่ามันมีมันมีการไอเดียติดได้หรือเปล่านะ
ติดได้ติดได้ติดได้
มัน burst ได้ด้วยไอ เอ เค อะ เอ เค สิบสองอะ
เอ เอ เค สิบสองย้อนไปกูเห็นกูฟอนไลน์อ่ะรัสเซียสัตว์ไทยแท้
Let's go kill there you cray
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว มาใครหัวหน้าลีด
เออมามาไอ้เหี้ยกูกูกูยึดกูยึดหน้าที่กูจะใช้กล้องสลับไก หัวหน้าทีมมีปืนพกกูจะใช้ปืนพก
ใครเปิดเลเซอร์ไว้อะเลเซอร์แม่งเต็มพื้นเลยอะ
ถือปืนวิ่งเร็วกว่าป่ะพี่
จ็อกกี้เอาจ็อกกี้เอา พอวิ่งวิ่งเอาอะแล้วแบบพอ stamina ก็เหมือนกูกดทีจ็อกกิ้งเอา
รับตัวปอบไม่ได้ตัวปอบไม่ได้
โหทำไมวิ่งกู ไปพาวีไลออนเลยไหมพี่พาอะไรอย่าง
เออใช่มาไปตึกนี้เลยดีกว่า
ปอบไม่ได้
อืมอืมอืม
ตึกโปรดเราไอ้คินตึกเนี้ย
ไป
ไป
มันยังไม่มัน
ตากละ
เกบั๊กแล้วอ่ะมันไม่กูเลือกเป็นบ้า
เออก็เราไอ้เหี้ยเราเราเป็นฝ่ายบุก เราเป็นฝ่ายบุกรอบนี้เราก็เป็นฝ่ายบุก
ไป
บุกยูเครนไงพี่
นี่ไงก็แบบอะไรวะทหารทหารที่ขึ้นมาเป็นธงอเมริกามาเป็นทหารรับจ้างไงเออไอ้เหี้ยเป็น
อ่า
mercenary อ่ะเอ
อ๋อ
อ อยู่ประมาณที่สามห้าศูนย์อ่ะ มันยิงข้ามันยิงข้ามมา
พี่ยิงอัดไปได้ไหม เดี๋ยวแป๊บนึงนะ
ไม่เห็นไม่เห็นเป้าหมายมองไม่เห็นเป้าหมาย
ประมาณร้อยเมตรแต่พี่แล้วกดลงมานิดนึงอ่ะไม่ก็ประมาณห้าสิบเมตรอ่ะ
เห็นแล้วเห็นแล้ว ตาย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  มีอีกตัวหนึ่งมีอีกตัวหนึ่ง ที่สามสิบเจ็ดสามสิบเจ็ดสามสิบเจ็ดหลังต้นไม้
มีมีมีฝั่งนี้พี่เดี๋ยวผมดูหลังให้นะพี่เข้ากันไปเลย
โดนหลังโดนหลังให้หน่อยเดี๋ยวเข้าไปยึด เออเคนกูตามหลังมึงอยู่
เอ้ยโอ้
เออ
ไก่
โห
แม่งยิงผมตายว่ะ
เฮ้ยโอ้ยไอ้เหี้ยนี่เพื่อน <laughs> ด้วยกันชื่อคุณเฮ้ยฝั่งนู้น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 ฝั่งตรงข้ามฝั่งตรงข้ามการเดียยัดเลย
หน้ากูหน้ากูหน้ากู หนึ่งหกศูนย์หนึ่งหกศูนย์หนึ่งศูนย์
ยัดเกเดตเลย
โอ้
นี่นี่นี่ กูจะยัดกูจะยัด
ยัดไปเลยยัดไปเลย
ไม่ตายไม่ตายไม่ตายซ้ำซ้ำอยู่ซ้ำอยู่ reload reload
อะไรเนี่ย
ไม่ตายไม่ตายไม่ตาย
เสียงเสียงแคนาเดียโคตรหนุ่มแหนมเลยวะเสียงไกลๆเนี่ย
เมโตกูเมโตกูเมโตกูเม
โอ้
ไอ้ที่หนึ่งเจ็ดหก
โอ้โอ้โอ้
เพื่อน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 
ที่หนึ่งเจ็ดหก เออไม่
ฮะ
เพื่อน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 
เห็นเห็นคนนึงเห็นคนนึงพี่หน้าผมอ่ะ
ตามอยู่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 
ไหน วะ
ตามอยู่
กูเห็นแต่เพื่อนตอนเนี้ย
ผมกดมัน เดี๋ยวนะผมดันไปแป๊บนึง
อยู่แล้ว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 ดันกลับดันกลับดันกลับ
ตามอยู่ตามอยู่
ดันอีกฝั่งหนึ่งดันอีก
ไปไปไป
เฮ้ยใครวะเนี่ย โอ้
ลิลลี่พอยต์ลิลลี่พอยต์อยู่ฝั่งนู้น
แท็ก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 
ต่อเลยปะ
เลยบุกเลยบุกเลย
แท็กแท็กแท็ก บุก
อุรา
นี่ลิลลี่พอยต์ไปอยู่ตรงนี้
รา
ไปอยู่ตรงนี้
โอ้ยเป็นคนลง
บ้านนี้แถวบ้านนี้
อุรา โดนน่าจะตายสักตัวหนึ่งอ่ะ
โดนไหมโดนไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวเราวิ่งตามถนนดีกว่าเออไม่ก็หมอบหมอบหมอบตามถนนไป
เอ่อถนนเป็นสิ่งที่ไม่ควรเดินข้ามถนนแม่งอันตรายสุด
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
ใช่อ่ะ
เอดีที่เอดี
ใช่ใช่เก
มีทีมหมด
ที่เอดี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 กูเห็นคนที่เอดี
ผมว่ามันมันไม่ลองมันไม่เล็งถนนกันนะ ไปไปเดินอีกฝั่งหนึ่งล่างของถนนนะพี่
พวกตาย
แล้วก็เดินไป
อเมริกาอยู่บนถนนเห็นเห็นถนนตรงที่มีกำแพงปะที่เป็นกำแพงสูงๆอ่ะตรงนั้นเลย
ไหนวะ
อยู่อยู่หลัง
ผมกำลังไปกำลังไป
อยู่ข้างถนนกันอเมริกาอยู่ข้างถนนกัน
เต็มไปหมดเลย
ลงที่อีดิชั่น
ใช่
ลงแผ่นที่อีดิชั่น
เนี่ยฮารุถนนถนนเส้นเนี้ยถนนถนนเส้นเนี้ยแหละถนนเส้นหน้าเราเนี่ยแหละ
ครับ มีใครเห็นผมแผนที่ไหม
อ่าโดน
อเมริกาอยู่กันเต็มเลย
แท็กเส้นถนนแท็กเส้นถนน
แฟงแน่เออตายโคตรถูก
บอกแล้วว่าถนนเกมนี้ไม่งอันตราย
ไม่ผมผมวิ่งไปแฟงมันได้แล้วแต่ว่าแม่งเห็นก่อนแล้วผมไม่ได้ใส่กระโปรงกายอ่ะ
มันยิงจากตรงไหนเนี่ย
โดนยิงกด อ่าอเมริกามี rally point สองจุดตรงนี้หนึ่งจุดแล้วก็ในเมืองนี้หนึ่งจุด มีสองจุดจะไปตีไหนก่อน ตีนี่ก่อนไหม
ตีใกล้ๆก่อน
บ้านเล็ก นี่
บ้านใกล้เหรอ
คินต้องให้คินแกรเดียยัดถล่มมันก่อนทั้งนั้นอะ
ลงหนึ่งลงหนึ่งในการลง
วิ่งมาตรงกูได้ปะ
มีคนมีเสียงคนเสียงคนตรงกูเสียงคนตรงกู
ผมโดนโอ้ ไอ้วะแม่งยิงตรงหัว
ตามเล็งไว้เล็งไว้
เออ
เหมือนเราเหมือนฝั่งเราจะตายเยอะกว่ามันนะ
ตาย
ตายหนึ่งกูตาย
หลัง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 
เยอะเยอะเยอะมาก
โอ้ยไอ้เหี้ย
มึงต้องเดี๋ยวมึงเอาแกรเดียยัด
แฟงกับผมไหม
ในการสีแดงแล้วเสร็จเขียว
อ๋อเห็นละเห็นอเมริกันละเห็นอเมริกันละเห็นกันละ
อือหือ เมื่อกี้มีคน อ๋อลืม
ตายแม่ง กลับมายิงเดี๋ยววางใหม่
ชนะแล้วอย่าตายอย่าตายอย่าตายเยอะ
เอ๊ะเดี๋ยวพอยหมดเหรอ
โอ้แม่งโอ้โหแม่งดันมาแล้วอ่ะ
ตายหนึ่ง
เรียบร้อยชนะแล้ว
ตายสองเฮ้ยเอาว่ะไอ้เหี้ยเราดันเราดันได้เราดันได้ โอ้
วอดบนวายเลย
ไอ้เหี้ย
ใครเป็น lead อ่ะ ใครไม่รู้เป็น lead
อ้าว
เจ็บแปลงละ
คินเป็น rifleman ก็ได้จะได้แบ่งกระสุน หรือจะเป็นหมอ
เนี่ยไอ้เหี้ยใครไอ้ไอ้คนชื่ออะไรวะ ไลบัสสองห้าศูนย์แปดเนี่ยเป็น fire leader ไอ้เป็นเป็น cell leader
เปลี่ยน squad ไหม เปลี่ยน squad ยังทันนะ
จะเปลี่ยน squad เหรอเปลี่ยน squad อะไรอ่ะ
นี่ก็ได้เดี๋ยวมันสักพักมันก็ออกส่วนใหญ่คนเล่นเล่นเดเดอร์มันเล่นไม่นานมันก็ออก
เล่นไม่เป็น
เฮ้ย squad lead ไม่วาง rally point จริงดิ
เฮ้ยวิ่งไกลนะเว้ย
เฮ้ย
ถ้ามันถาม how นะกูเครียดเลย
มีคนถามว่าเปิดไฟฉายยังไงไอ้เหี้ย เอาวะเสียงมามาแล้ว
Leader please rally เฮ้ย
ไอ้เหี้ย เล่นไม่เป็นเล่นไม่เป็นแล้วอยากเล่น
โล
ฮัลโหล
ไอ้เหี้ยเล่นไม่เป็นไอ้สัส
รีพอย เออ
หวังไม่เป็นไอ้เหี้ย นอร์ดิกอเมริกายึดนอร์ดิกไปแล้วไอ้แคนาดาแคนาเดียน
จะยืนผมจะยืนบังหน้ามันจนกว่ามันจะสร้าง rally point ให้ผม เฮ้ยโดนยิงใช่เป่งอะ
ไม่ไม่ผมยิงผมยิง
ไปยืนบังหน้ามันกันดีกว่า
เลลี่พอยต์ไอ้สัตว์วาง
เรลลี่ โอ้ย
เมาส์สาม กดเมาส์สาม เมาส์มันกดเมาส์สาม แม่งซากแม่งถามเมาส์สามคืออะไร ไอ้เหี้ยตาย
อ่า
วางไม่เป็น
ไอสัตว์
วางไม่เป็นไอ้เหี้ยมึงเล่นทำเชี่ยอะไรคอลีดเดอร์ ไอ้สัตว์กูไม่เล่น
ผมถูกยิง
อาร์ พี จี ก็ได้ไอ้เหี้ย มึงเอา leader ให้กูไอ้สัตว์มึงเอา พี จี ไปไอ้เหี้ยกูไม่เล่นก็ได้ไอ้สัตว์มึงเอา leader มาให้กู
เลลี่
เงาไม้เหี้ยกูเล่นเป็นเงาไม้สัก
เดี๋ยวกูบอกคีมันก่อนดิอ่ะ
เดี๋ยวใครใครเป็น
You don't know
อาร์ พีจีต่อ
คักแม่งเป็นคนรัสเซียเหรอวะ ยี่ได้เนี่ย
ไอ้สัตว์
คุณเจอคนรัสเซีย
มันเจอกูสวนไหนสัตว์
โคตรครินช์
ว้าจุดเกิด
ไอ้เหี้ยแล้วทีมเราฝั่งเรามีใครมาจุดเกิดบ้างวะ
ว้าจุดเกิดดิสัตว์ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ย
โคตรครินช์
ส่วน
ไอ้เหี้ยมาดิสัตว์สวนไทย
ส่วนไทยแม่งเลย
แล้วแม่งเป็นภาษาไทยเป็นฟอนต์ภาษาไทยเลยนะ
แม่งไอ้เหี้ย เล่น เล่นไม่เป็นไม่ก็อยากจะมาเล่นเหี้ย
อัง อังสนาดิวเว้ย
โอ้ ตัวแม่งจมก็ไม่ได้สายแล้วเว้ย บอกแล้วพี่เปลี่ยนสควอตเถอะ
ให้จะไปสร้างสควอตใหม่
ใช่เชื่อผมสร้างสควอตใหม่
สัตว์
แม่งเล่นหัวหน้าไม่เป็นไม่เล่นหัวหน้าทีมไม่เป็นจะมาเล่น
เลย
โคตรหลอนเลย
ไอ้เหี้ยควินสัตว์ไอ้สัตว์
คลินคลิน This team is legit ninety percent brain dead ว่ะ
ไอ้เหี้ย
ทำไมสวยหก
โอเคกูเห็นคิดละ
ไปละเออเห็นบ้านที่มันยิงออกมาแล้ว อยู่อยู่ที่อยู่อยู่ที่ห้าหกไอ้เหี้ย
บ้านไหนวะ ที่หน้าหกอ่ะ
ใน ในบ้านในบ้านตรงเนี้ยในบ้านตรงเนี้ย
บ้าน
ไอ้เหี้ยกูกูพูดผิดกูกดผิด กูกดผิดกูไปกดวางโดนเลยรีพอยต์ไอ้เหี้ย วางผิด
เออกูเห็นเห็นยิงมาตกแถวแถวสี่แยก
ไอ้เหี้ยหาที่วางใหม่กูวางผิดขอโทษกูขอโทษ
แปดสิบวิอะรอไป
หกสิบไหมเหรอ
ไม่แน่ใจ
แปดสิบวิ มันน่าจะแปดสิบ
หลังนี่แหละอ่ะเฮียร้อยมันก็ได้นี่กว่าแล้ววะ อีกเท่าไหร่
ที่หลบไหมพี่
ยี่สิบเก้าวิ
รอแบบตอส
ผมว่าเราหาที่หลบกัน
อารอแบบตอส โดน
เฮ้ย
เฮ้ย ตายเหรอ
ตาย
อาลักบาร์
ไอ้เหี้ย
กินอะไรดีอ่ะ
โอเคมา
เอาไอ้เค
ดันดันอันเลาะอันเลาะเพื่ออันเลาะเพื่ออันเลาะ
กระสุนสองนัด
อาลักบาร์
อันเลาะว่า
เฮ้ย
เพื่อนล่อเพื่อนล่อ
เลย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 
อาลักบาร์
เออตายอันล่อด้วย
อาลักบาร์ โอ้ย โอ้โหพุ่งมาแล้วอ่ะ
บิลล่าอิสบิลล่า
ใครมีกระสุนบ้างวะเนี่ย
ผมมีผมมีผมมีเดี๋ยวให้เดี๋ยวให้แป๊บนึง
นี่นี่อะไร
นี่มานี่มานี่มานี่ แม่งวางพื้น
ไอ้เหี้ยเพื่อนกูที่ ตายตาย
ตายแล้ว
ไอ้เหี้ยกูคุณกูลงได้ไหมเนี่ยไอ้เหี้ยแม่ง โดนโดนปิดกั้นเรื่องแบบศาสนาป่ะ ในทุ่งในทุ่ง
ฮะ
เรา
พี่ลงอยู่
เรา Role Play ไปเห็นเห็นเห็นตึกตึก
กลางทุ่ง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 
เจ็ด สอง
ทุ่ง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  กลางทุ่งกลางทุ่งสามสี่ห้าสามสี่ห้าหลังกำแพงหลังกำแพง
โอ้ผมโดนผมโดนผมโดนหน้าเราเลย
ยิงก้นยิงก้น
รอเดียวรอเดียวรอเดียว
ผมดันมาถึงไฮเอาละ
กูไม่เห็นมันแล้วนะ
เต็มเลย
เข้ามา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 เลยเข้ามาเลย
โอ้ผมตายอ่ะโอ้แต่มันก็ตายว่ะ
โอ้ยแม่งยิงสวนมันยิงสวน
กูเห็นกูเห็นกูเห็นนี่ทะลุขายไปเมื่อกี้
อาร์ พี จี สวนเหรอ
อาพีจีสวน มันยิงสวนมา
เล็งหน้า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 ไว้เล็งหน้าไว้มาตาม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 มา
ไอ้เหี้ยแม่งสวนคืน
ตามตามมาตามตามมา
ที่ดักเกิดเนี่ย ก็ว่าอยู่เมื่อกี้ทำไมเกิดในลิฟต์พอยต์ไม่ได้
เอ๊ะมึงดูเทเซอร์มันยิงขึ้นฟ้าไอ้อะ
โอ้โหไอ้เหี้ยแม่งส่ง
ไอ้เหี้ย ยิ่งกว่าปตอไอ้สัสเลย